เฮ้ย หลุดไปได้ยังไงเนี่ย
มาพี่แสงใส่เลย
เท้าเปื้อนหมด โอ๊ย
อะไร อะไร
อะไรก็ไม่รู้
อะไรอยู่ในนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนอนเต็มเลย ไม่เยอะเงี้ย
ทำไมหนอนเต็มรองเท้าแล้วไม่เท้าพี่แสงดำ
หรือเป็นหนอนมีพิษ
พี่แสงโดนหนอนพิษ
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
แหล่งคนกินหมา
หนอนเต็มเลยอ่ะ นี่กระโหลกหมาของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยหนอนด้วยอ่ะเนี่ย
อย่าไปจับมัน
เนี่ยนะอะไรเป็นก้อนกลมๆสีขาวๆนั่นน่ะ
ฮะ
ไหน
นั่นน่ะข้างๆน่ะ
นี่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลูกกระตาดิ
เฮ้ยลูกกระตา อะไรแวบๆหลังต้นไม้ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยบอกว่าอย่าหันไปดู ก็บอกว่าอะไรไปแล้ว เฮ้ยตามไปเร็วเร็ว โอ๊ยอะไรเนี่ย
โอ้รองเท้าหลุด
โอ๊ย โอ๊ยช่างมันเถอะไม่ทันแล้ว
ตามไปก่อนเร็ว
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย ลูกกระโดดไปข้างล่างนู่นแล้วอ่ะ
ฮะ
กุ๊กกุ๊กเดินช้าพี่บอกว่าให้มาแล้ว
ลึกมากเลยนะน่ะ โอ้ย ระวังนะน่ะรองเท้าก็ไม่ได้ใส่
อ้าว
หลุดออกไปตอนไหนไม่รู้นะตะเกียงมั้ง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็เดิน หายไปเลยอะ
มีทางเดินลงไปตรงนั้นได้นะข้างล่างน่ะ
เฮ้ยไหนดูสิ
ใช่เปล่า
เดี๋ยวพี่แสงอยู่ตรงนี้นะคะเพราะพี่แสงไม่มีรองเท้ารออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
โอเคโอเค
ระวังระวังค่อยๆเดิน
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรเฮ้ยอะไร
โอ้ยจะตกหน้าผาแล้วนะเนี่ย ถ้ากลิ้งตกลงไปอ่ะ แขนหักขาหักได้เลยนะน่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะดิ
เฮ้ย ขาวๆนั่นเปล่าน่าเสื้อขาวๆน่ะใช่ไหมน่ะ
อะไร ไหน
ใช่ไหมนั่นนั่นขาวๆน่ะอ๋อไม่ใช่นั่นหลักกิโล
อ้าว เฮ้ย
ไม่ใช่ มันไม่มีทางไปอื่นแล้วนะพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ย
แล้วเขาไปไหนอ่ะ
ถ้าไม่โดดลงไปจากข้างล่างนี้อ่ะ ก็หายลงหายเข้าไปในต้นไม้ใหญ่นะพี่กุ๊กเนี่ย ฮะ
หายเข้าไปในต้นไม้
นั่นน่ะสิ ถ้าหายเข้าไปในต้นไม้อ่ะ ไม่ใช่แค่เป็นคนกินหมาธรรมดานะพี่กุ๊ก เขาต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างช่วยเขาด้วยแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยทำยังไงดีอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
แล้วนี่เราถือมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็นั่นแหละถือวิ่งมาเมื่อกี้
อืม
เอาทิ้งไปเถอะพี่กุ๊กกุ๊ก
เหม็นเอาทิ้งแล้วนะ
อืม จะมีเชื้อซอมบี้อะไรอยู่ติดอยู่ในนี้นะพี่กุ๊กกุ๊ก
โอเค ไป
กุ๊กกุ๊กกลับมาได้แล้วเร็วๆ
โอเคค่ะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดึงดึงไว้อ่ะจับไว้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 
คนบ้าเลยเนี่ยให้จับเท้าโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพี่แสง โอ๊ยโอ๊ยจับใส่แผลกุ๊กกุ๊กอ่ะ ขอโทษเฮ้ย
รู้สึกว่างานนี้อ่ะ มันไม่มีอะไรชอบมาพากลแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
นั่นน่ะสิ
มันอันตรายขึ้นทุกทีทุกทีแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราไปเอารองเท้าดีกว่าพี่แสง
ยืนเหยียบหญ้าจนแบบ
โอ้เดี๋ยวนะพี่แสง มันอันตรายค่ะแถวนี้อาจจะมีเชื้อโรคพี่แสงขี่หลัง
กี่หลัง กี่หลังกุ๊กกุ๊กเลย
หนึ่งสอง
พี่แสง นี่พี่แสงพี่แสงรองเท้า โอ้ย โอ้ย
หลุดไปได้ยังไงเนี่ย
มาพี่แสงใส่เลย
เท้าเปื้อนหมด โอ๊ย
อะไรอะไร
อะไรก็ไม่รู้
อะไรอยู่ในนี้
เฮ้ย
ทำไมเป็นอย่างนี้
อะไรอ่ะ
โดนพิษตัวอะไรข้างในนั่นหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหนอนเต็มเลย ไม่เยอะเงี้ย
ทำไมนอนเต็มรองเท้าแล้วไม่เท้าพี่แสงดำ
หรือเป็นหนอนมีพิษ
พี่แสงโดนหนอนพิษ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อะ รองเท้ามันไม่ได้อยู่ตำแหน่งตรงตรงนั้นนะมันไม่ได้ตกแถวแถวเนี้ยแต่ว่า หนอนมันก็ไม่น่าจะเข้าเยอะขนาดนี้
ทำไมมันไปอยู่ในนั้นอะ
แสดงว่า มันไม่ใช่ หนอนธรรมดาถ้าเข้ามาเนี่ย มันต้องมีใครเป็นคนทำแน่เลย
ทำยังไงเนี่ยงั้นพี่แสงทิ้งรองเท้าไว้ตรงนี้ดีไหมคะ
นั่นสิ
ทิ้งไว้นี่แล้วพี่จะใส่อะไรกลับอ่ะเฮ้ย
โอ้นั่นน่ะดิโอ้
ทำไมมันออกมา
อ้า
นี่
เยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้คนปริศนาเมื่อกี้แน่เลยต้องเอามาใส่ไว้อะ
เฮ้ยทำยังไงดี เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเราต้องขอออกให้หมด
เออพี่มาทิ้งไปเถอะ
ไม่ได้พี่แสงตอนแรกกูกลัวจะทิ้งนะคะ แต่มันมียี่ห้ออะ มันมียี่ห้อมันแพง
โอ้ยจะเสียดายอีก
ไม่ต้องเสียดายแล้ว
เสียดายพี่แสง
ทิ้งสองข้างเลยไม่เอา
ไม่ทิ้งทิ้งเลยเหรอ
ทิ้ง ทิ้งเลย
ทิ้งเลยไม่ทิ้ง
เอาไปเถอะ
โอเคโอเคตามมา
เอาขี่หลังได้ไหมอะ
ไม่ได้เดี๋ยวก็ล้มอีกอะ
อุ้ย ยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายพี่กุ๊ก เฮ้ย
เดี๋ยว
ตัวอะไรอะเฮ้ยอยู่นิ่งๆพี่กุ๊กนิ่งไว้นิ่งไว้ อยู่นิ่งๆ มันมันมันจะเลื้อยผ่านแล้วพี่กุ๊ก
การหายใจ การหายใจไป สามสอง หนึ่ง
ว้ายวิ่งเลยพี่กุ๊ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยรถพี่กุ๊กรถอยู่นี่ เลยรถแล้วโอ้ยไม่รอแล้วไปแล้ว เฮ้ยขับรถไปเองแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่เสกรถอยู่นู่นเอ้า
เอาไปสิเอาพี่จะไปแล้วอ่ะ
อ้าว อ้าว
ไม่รอแล้วไม่รอ
บ๊ายบายน้องหมาน้องหมาพี่จะมาหาใหม่นะ
A few moments later.
โอ้ย ลำบากมาก
เหนื่อยก็เหนื่อย
อ่ะพี่แสงนั่งก่อน
โอ้ยโอ้ย ดูสิ
แพนด้าสงสัยไปไหนกันมานะ
เฮ้ย มันดำกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ย
ดูดิ
มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ย
มันจะใช่พิษจากหนอนหรือพี่กุ๊ก
ก็ทุกคน ตอนที่ถอดรองเท้ามาหนอนแบบเป็นร้อยร้อยตัว เฮ้ยหรือเป็นพัน แล้ว
ภาพจำ
แล้วตอนที่พี่แสงเอาเท้าลงไปมันเป็นยังไงคะ
โอ้ มัน ดื้อๆแบบ เหมือนอะไรไซอยู่ตรงเท้าเราตลอดเวลา พี่ก็นึกว่าเป็นหญ้า
เฮ้ยทำยังไงเนี่ยอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลไหม
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ล้างแผล
นี่มันเหมือนแผลไฟไหม้
นั่นสิ
ไฟไหม้เลยเหรอ
เฮ้ยพี่แสงเท้าพี่แสงต้องไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วอะ
มันจะเดินได้อยู่ใช่ไหม
หรือว่าจะต้องตัดขาทิ้ง
ตาค่ะ
การพิษแรกเข้าสู่หัวใจ
สุดท้ายก็ตาย
เฮ้ยยังไม่ตาย เดี๋ยวคุณพูดน้ำน้ำล้างนะ
ล้างด้วยน้ำสบู่อะพี่กุ๊ก
เออ
มันจะแสบไหมเนี่ย
ฮะ
มันจะแสบไหม
เฮ้ยไม่รู้คือไปคือไป
มาพร้อม
สามสองหนึ่ง
อืม เอ๊ะ
เฮ้ยมันมันจางไปเรื่อยๆพี่กุ๊ก
ฮะ
มันมันไม่แสบเลยนะ
แน่
อ้าว
มันจะจางเรื่อยๆน่ะ
มันจางเหรอ
เออ
อ้าว
เฮ้ยแน่แน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขาวแล้ว เฮ้ย
อ้าว
ว่าแล้วว่าหนอนนี่ไม่น่าจะมีพิษหรือไม่พิษมันก็ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะ
แล้วมันคืออะไรดำๆเนี่ย
เออ
ดูดิ
โอ้ อ๋อ รู้แล้วมันคือสครับทาน
ไม่ใช่หรอก
ทำให้ผิวขาวดูดิขาวกว่าตรงนี้
ใครจะเอาสครับมาให้เรา
อุ้ยผิวขาวขึ้นเลยอะ
นี่นี่ลองใส่น้ำอีก โอ้
โอ้
ขาวกว่าข้างนี้อีกอะ
เออ
หรือเป็นขี้หนอนนั้น
ฮะ
ขี้หนอน
ขี้หนอนเออ
หนอนขี้เยอะขนาดนี้
จริงเหรอ
อืม
เลยเหรออี
อืม
แต่มันไม่ใช่หรอกพี่กุ๊กถ้ารีเพย์ภาพดูอีกทีนะ รองเท้าอ่ะ มันอยู่คนละตำแหน่งกับตอนที่มันหลุดออกจากเท้าตอนแรกเลย
อืม
แล้ว หนอนอ่ะ มันจะเข้ามาอยู่ในรองเท้าเยอะขนาดนั้นในเวลาชั่วแป๊บเดียวอ่ะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
โอ้ รอง รองเท้าพี่ไม่ได้เน่าขนาดนั้นนะที่จะมีหนอนอ่ะ
ใช่ถ้ากางเกงในว่าไปอย่าง
<laughs> รู้ได้ยังไง
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะรู้ได้ยังไง
ไม่รู้สิไม่รู้เหมือนมีใครนวดเอาปลาเค็มตากแห้งไว้ข้างบ้าน เฮ้ยไม่ใช่
อย่ามูลี่พี่แสง งั้นแสดงว่าพี่แสงอ่ะไม่ได้เป็นอันตรายจากโดนพิษของหนอนนะคะ
อืม
โอเค
ต้องไปหาหมอแล้ว
อืมโอเค
เฮ้ยพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
ไอ้นี่ไม่น่าตกใจเท่าไหร่ มันมีเรื่องน่าตกใจกว่านั้นอีกพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
จังหวะที่เราวิ่งหนีงูตอนท้ายอ่ะ
อืม
อ๋อ
กล้องไปแพนเจอใครไม่รู้อ่ะ ยืนอยู่ข้างต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวนึกก่อน
น่ากลัวมากเลย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
ยายสายเหรอ
เป็นไปได้นะพี่กุ๊กกุ๊ก
ยายตามเราไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
ได้แล้วดิ แต่ตีนเหม็นเหมือนกันนะ โอ้ อยู่ไม่ได้แล้วแพนด้าแพนด้าอย่าออกไปนะรู้ไหมเดี๋ยวนี้อันตรายมากเลยนะเฮ้ยทุกคนทุกคนคิดว่าเราควรจะสืบต่อไหมคะถ้าใครคิดยังไงช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะวันนี้พี่กุ๊กกุ๊กก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายอะไรเนี่ยแพนด้าโอ้ยเหม็นตีนอะ
เอา